กี้นี่เพิ่นว่าว่าเพิ่นน่ะเป็นประธานชุมชนพี่น้อง เพิ่นเป็นประธานชุมชนทุกคนเลย อยู่ในหมู่บ้านนี่ เพิ่นก็ใจดีดีพี่น้องป้า กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหลั่งพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกับบ่าวหลั่งพี่น้องบ่าวหลั่งสิมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าอยู่ในหมู่บ้านพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้าเบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อป้า มาถ่ายยามใดก็งามคือเก่าเพิ่นสิมีแบบว่าคนทำความสะอาดและที่นี่ มื้อนี้ก็เป็นนั่น วันครูแห่งชาติพี่น้องแม่นบ่เพิ่นว่านะวันครูแห่งชาติพี่น้องเอ้ยเป็นวันครูพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง บ่าวหลั่งพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งในกลางหมู่บ้านเด้อทุกคนเด้อพุ่นมีหอดแมวพี่น้องเอ้ยโอ้นี่สองตัว นี่ถังขยะเพิ่นสิปะไว้แบบในนี่สมมุติว่าคนมาหรือว่ามาย่างหลิ้นอยู่ในสวนนี่แต่ที่นี่เพิ่นสิให้ถิ่มอยู่ในถังขยะบ่ได้ให้ถิ่มทั่วทีปได้พี่น้องถิ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ทุกคนได้ ป๊าดทุกคนเลย นี่ เห็นบ่นี่เพิ่นปลูกต้นไม้ต้นไม้ใบหญ้าทุกคน คักอีหลี นี่มีสิมีคนทำความสะอาดสิมีอัน แบบว่าผู้กวาดใบไม้ พี่น้องมีคนกวาดใบไม้ ทำความสะอาดยามใบไม้หล่นจังซี่บ่ได้อันเห็นบ่ในเห็นพี่น้องเอ้ย ขนาดมีต้นไม้ใบหญ้าเต็มหมดทางเทิงนี่แต่ในหลุมนี่บ่มีหยังเลย ใบไม้บ่มีเลยเพราะว่าหยังเพิ่นทำความสะอาด กวาดไปเบิดพี่น้องป้า เนี่ยทุกคน โอ้หาเบิ่งอยู่บ้านบ่ลังบ่มีเลยทุกคนเลย อันนี้สิเป็นแบบว่า บ่อนหอประชุมอยู่ในหมู่บ้านพี่น้องแบบว่าคล้ายๆศาลากลางหรือว่า บ่อนมีเวียกมีงานอะไรที่นี่เพิ่นสิมาประชุมกันอยู่ในนี้ในหมู่บ้านนะพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ พัดลมเพิ่นติดไว้ข้างแน่โอ้ พี่น้องเอ้ยพุ่น ลำโพงตู้เพิ่น ว้า คักอีหลีทุกคนเลย อยากให้บ้านบ่ลังเด้มีแบบนี้ทุกคน ขนาดโรงเรียนบ้านบ่ลังหั้นนะยัง บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าไปเรียนแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ฮะเพราะว่าได้มาเรียนอยู่โฮมบก เพราะว่ายังโรงเรียนนั่นปลวกกะกัดเบิดเพราะว่าเป็นโรงเรียนใหม่ และที่นี่อัน นักเรียนก็ออกมาเรียนอยู่โฮมบกนายครูก็ออกมาสอนอยู่ในโฮมบกนะทุกคน ห้องนั่นห้องนี้ฮะแต่ว่าอยู่บ้านบ่ลังก็ เพราะว่ามันยังความห่างไกลความพัฒนาอะไรเงี้ยห่างไกลความเจริญจังซี่นะทุกคนก็เลยแบบว่า เด็กน้อยก็บ่ได้ค่อยเข้าโรงเรียนหลายเลยในบ้านบ่ลังก็โอ้ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อทุกคนเด้อนี่เด้ออันนี้สิเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่า น้ำยาหรือว่าอันเพิ่นเฮ็ดปุ๋ยสิแบบว่าไปหดผักหดหญ้าอยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่หดต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้าในนี่ นี่อันนี้เป็นถังที่ว่าเพิ่นผสมหรือว่าเพิ่นเฮ็ด เอาเปลือกไข่มาจังซี่นะพี่น้อง คักอีหลีทุกคนเลย ป้า อืมอันนี้ต้นหยังพี่น้องนี่คืองามบ่ลีนี่ นี่ อืม ป้าต้นหยังงามเลยทุกคน อันนี้ก็สิเป็นคล้ายๆต้นหมากทางบ้านบ่าวหลังห้องต้นหมาก คล้ายๆกันทุกคน ป้าโธ่ มาเบิ่งยามใดก็งามคือเก่าพี่น้องมาแบบว่าสมมุติว่ามื้อหยุดมื้อ หยุด มื้อบ่ได้เฮ็ดงานจังซี่บ่าวหลังก็ มาอั่นนี่นั่งกินข้าวในนี่ก็ได้พี่น้องปูสาดนั่งกินข้าวได้ ป้าโธ่ งามอีหลีทุกคน ปูสาดนั่งกินข้าวในนี่ก็ได้ได้นี่ซื้อตำบักหุ่งข้าวเหนียวมานั่งกิน ก็ได้ได้เพิ่นบ่ได้ให้เด้พี่น้องได้เพิ่นให้นั่งกินเบิดให้ข้าวเบิดทุกคน ให้ข้าวมาในนี่นะ อันนี้ต้นอันนี้นี่บ่าวหลังเคยเห็นอยู่ทางบ้านบ่าวหลังนะเคยเห็นอยู่ต้นอันนี้ ป้าโธ่ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวหลังสิไปทางสวนจตุจักรให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อทางพุ่นแฮงงามพี่น้องเอ้ยสิมีหญ้าเขียวอุ้มทุ่มหนองอยู่ทางกลางบัดนี้เป็นสะพานป้าโธ่ พี่น้องเอ้ยทางพุ่นแฮงคักบ่าวหลังเห็นมื้อนั้น ไปกับบ่าวต้นมันป้า งามอีหลีทุกคน อยู่สวนจตุจักร ก็บ่แพ้กันกับบ่อนนี้คันว่าประเทศไทยเนี่ยบ่อนใดก็งามพี่น้องเพราะว่าหยังเพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบว่าทำความสะอาดเพิ่นบ่ได้ปล่อยปละละเลยได้ทุกคนได้ บ่าวหลังสังเกตเบิ่งแล้ว บ่อนใดมันหักมันเพนี่เพิ่นเปลี่ยนใหม่เพิ่นซ่อมเพิ่นนั่นอันนี้ ใบมีใบไม้ใบตอกก็เพิ่นก็กวาด อืมงามเลยทุกคนเอ้ย นี่ มาแถวนี้ก็สิเป็นต้นดูพี่น้องสิเป็นต้นดูออกมาทางนี้ก็สิเป็นถนนทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยนี่ ถนนทางเข้าหมู่บ้านยาวพุ่นเป็นต้นดูเลี่ยนไปพุ่นพี่น้อง และอยู่ข้างหมู่บ้านนี่ก็สิเป็นสวน อันนี้เป็นสวนแบบว่าคล้ายๆแบบคนแล่นหลิ้นแต่ทางในเข้าไปเพิ่นสิมีสนามสนามเตะบอลพี่น้องมีอีกได้สนามนะขนาดอยู่ในหมู่บ้านยังมีสนามเตะบอลได้ทุกคนเลย ทางขยงขยะนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดทุกคน นี่สังเกตอยู่ในหน้าหมู่บ้านหรือว่าอันในทางนั้นสิเป็นทางหน้าหมู่บ้านพี่น้องและสังเกตเบิ่งนี่ อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นนี่สิมีถังขยะเบิดทุกบ่อนนี่พี่น้อง สองอันนี่เวลาถิ่มนะเพิ่นก็ให้ถิ่ม อยู่ในนี่บ่ให้ถิ่มสะทรายถิ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคน อืม ถังขยะ ป้า คักอีหลีทุกคนเลย นี่ โอ้ ต้นบัวพี่น้อง ต้นบัว ทางบ้านบ่าวหลั่ง อืม นี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีสะออนเพิ่นเด้เนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอมกขอบคุณขอบคุณ ที่นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่นฮ้องบ่าวหลั่งไปฮ้องบ่าวหลั่ง บ่าวหลั่งก็คิดว่าถ่ายบ่ได้ซะดอก แท้จริงเพิ่นฮ้องไปแล้วว่าเพิ่นถ่ายเพิ่นถามว่าถ่ายเอาลงอีหยัง ว่าลง YouTube บ่หรือว่าลง Facebook ว่าซั่น บ่าวหลั่งว่าเอาลง YouTube ว่าซั่น ว่าอันที่ว่าถ่ายในหมู่บ้านชื่นชมหมู่บ้านเรานี่ บ่าวหลั่งก็บอกไว้ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยเห็นจักดี เพราะว่าครั้งแรกของหนุ่มลาวที่ได้มาเห็น บ่าวหลั่งก็บอกเพิ่นจังซี่ป๊าดตัวกะเรื่องจริงเด้พี่น้องที่ว่าบ่าวหลั่งเว้าไปก็ได้ ป๊าดบ่าวหลั่งก็เลยถ่ายเพิ่นเห็นเมื่อกี้นี้เพิ่นเว้าว่าเพิ่นน่ะเป็นประธานชุมชนพี่น้อง เพิ่นเป็นประธานชุมชนทุกคนเลย อยู่ในหมู่บ้านนี่ เพิ่นก็ใจดีดีพี่น้องป๊า บ่าวหลั่งก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าคนไทยสิใจดีขนาดนี้พี่น้อง โอ้ สำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิพี่ลาน้องไปเลยเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง